เอาเบาอ้อย เบาเบาเบา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โหพริกไทย เขอะมาก ดูดิน่ะ โอ้ยตายแล้ว อ้อยเบาๆ <laughs> สีมันไม่เอาแล้ว เบาๆเบาๆเบาๆเล่นเบาๆ แน่น แน่นไป น้องไม่เล่นแล้ว น้องหนีแล้ว ไอพริกโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เข้าใจหนีมันหลบด้วยนะ